สวัสดีค่ะ เชฟแฟกะทะรั่ววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกรุงโซล ก็จะชวนทำเมนูต๊อกบกกีนั่นเองนะคะ ไปสักไกลเลยกรุงโซลโอเค วัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี แป้ง ข้าวเหนียว แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้สำหรับทำ ตัว ต๊อกกันนะคะ แล้วก็มีซอสโคชูจังเป็นตัวหลักที่ใช้ ประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีฮอทดอก หรือไส้กรอกไก่รมควันหนังกรอบ วันนี้เชฟแฟร์เลือก ไส้ชีสเลยนะคะ แล้วก็มีต้นหอม น้ำตาลทราย น้ำร้อน โอเค วัตถุดิบก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทีนี้เราจะมาทำตัวแป้งกัน ใส่แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยน้ำร้อน เอาสักทีละหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวผสมสัก 75 ก่อน น้อยๆ สูตรนี้นะคะ เชฟแฟร์ก็ได้มาจากคุณอ้อมซานเองนะคะ ก็ขอบคุณที่เผื่อแผ่สูตรมาให้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ แป้งได้ที่เราก็จะมาปั้นก้อนนะคะ ก็กะ ประมาณเอานะคะ ใช้วิธีการกะประมาณเอาเนาะ ตัดหัวนิดนึง ก็อย่างประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยว ก็จะไปต้ม ในน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาตัวแป้งลงไปต้มนะคะ วิธีการดูว่า สุกไม่สุก ก็คือแป้งเขาจะลอยขึ้นมาเองนะคะ ระหว่างที่เรารอแป้งสุกนะคะ เรามาเตรียมเครื่องกันนะคะอันดับแรกเราจะหั่น ต้นหอม เอาไว้ใส่โรยก่อนนะคะ มีต้นหอม เกาหลีก็ใช้ได้ ต้นหอมไทยก็ใช้ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวน้ำต๊อกกันนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ 200 ml ตั้งให้เดือด แล้วก็ใส่ซอสโคชูจัง 2 ช้อนพูนๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เรียกอะไรน้ำตาล ทรายแดงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลกรวดเนาะ ประมาณ1ช้อนค่ะ เพื่อรสชาตินัวๆขึ้น จากนั้นใส่ ไส้กรอก ชีสลงไปนะคะ อันนี้ก็คือตัว แป้งต๊อกที่เราทำไว้นะคะ แช่น้ำในอุณหภูมิปกติไว้ประมาณ 3-5 นาที ได้ที่แล้ว ใส่ลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูต๊อกบกกี เมนูอาหารเกาหลี ทีนี้ก็ใส่จานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมทานค่ะ ทำไม่ยากก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ กับเมนูต๊อกบกกี